ห้องรับแขก CEO วันนี้นะคะ คุณกนกวรรณจะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ นั่นก็คือดร.โสภณ พรโชคชัยนั่นเองไปคุยกันนะคะว่าแนวโน้มของธุรกิจอสังหาเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของห้องรับแขก CEO ค่ะ
คุณผู้ชมคะห้องรับแขก CEO ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับประธานกรรมการบริหารของบริษัท Agency for Real Estate Affairs จำกัดนะคะ กับคุณดร.โสภณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามอาจารย์ด้วยค่ะว่าในฐานะที่อยู่ในแวดวงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มานานปัจจุบันนี้ดูแลในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ พอดีทาง Agency for Real Estate Affairs ก็เป็นศูนย์ข้อมูลวิจัยและก็ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยครับก็เผยแพร่ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้กับสังคมอะครับ
ค่ะ เห็นว่าธุรกิจนี้ก็คือได้รับการรับรองแบบในระดับสากลด้วย
ใช่ครับถ้าเกิดเราจะประเมินค่าทรัพย์สินก็เป็นสมาชิกขององค์กรที่เกี่ยวข้องในระดับระหว่างประเทศเช่น Royal Institution of Chartered Surveyor แล้วก็เป็นสมาชิกของสมาคมผู้ประเมินค่าทรัพย์สินในประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ องค์กรนี้หรือว่าศูนย์วิจัยที่ประเมินมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ไทยนี่โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะระยะเวลายาวนานมาแค่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เราทำมาตั้งแต่ปี 2534 ครับ
อืม
ก็ 22 ปีแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เล็กๆประมาณ
ค่ะ
5-6 คนอะไรเงี้ยครับตอนนี้มีประมาณสัก100เศษๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ทำข้อมูลทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ เอาข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่ถ้าเป็นสมาชิกที่เป็นนักพัฒนาที่ดินสถาบันการเงินแล้วก็ขายแต่ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็เผยแพร่ฟรีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ต้องถามด้วยค่ะว่าในฐานะที่มีประสบการณ์อยู่ในด้านอสังหาริมทรัพย์มานานมองว่านับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี่ความแตกต่างหรือความเปลี่ยนแปลงนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นนะเราขายบ้านเมื่อก่อนเนี่ยจะสร้างแล้วก็ขายแต่เดี๋ยวนี้นี่มันก็มีการ สร้างแบบว่า ง่ายขึ้นเร็วขึ้นและขณะเดียวกันกระบวนการขายก็สลับซับซ้อนมากขึ้นความต้องการของกลุ่มคนก็มากขึ้นตั้งแต่กลุ่ม คนที่เป็นครอบครัวกลุ่มคนที่อยู่คนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะและยังในส่วนของข้อมูลในเรื่องของการวิจัยเองการประเมินค่าเองจะต้องมีการพัฒนาองค์กรกับบุคลากรยังไงบ้างคะ
อืม ครับคือถ้าเราจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็คือการลงทุนชนิดหนึ่งก็เรียกว่า ฆ่าควายอย่าเสียดายเกลือเราจะต้องพยายามที่จะ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนถ้าเราศึกษาไม่ดีเนี่ยอาจจะเสียหายได้นะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ข้อมูลเพื่อประกอบการวางแผนแม้แต่คุณจะซื้อบ้านหลังหนึ่งก็ต้องไปตระเวนดูว่าบ้านแถวนั้นมี
ค่ะ
อะไรขายบ้างแล้วก็บ้านอันไหนที่ดูแล้วคุ้มค่าน่าซื้อที่สุดนะครับ
อย่างในยุคปัจจุบันถ้าสมมุติว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะที่ชมอยู่แล้วสนใจอยากที่จะลงทุนในธุรกิจอสังหา มีอะไรพอที่จะแนะนำเป็นเบื้องข้อมูลเบื้องต้นเล็กๆบ้างไหมคะ
เรื่องนั้นแรกนี่ก็คือต้องพยายามที่จะหาข้อมูลให้ดีๆนะถ้าเกิดเราศึกษาไม่ดีเนี่ยเราได้ข้อมูลไม่เพียงพอเราก็ตัดสินใจเลยไม่ได้หรือตัดสินใจไปแล้วอาจจะผิดพลาดได้อันที่สองเนี่ยเราก็ต้องพอมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับบ้านบ้างนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับการเงินบ้างเราจะลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวเราควรจะลงทุนแล้วเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนจากการให้เช่ากับการที่มูลค่าทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้นมันคุ้มกับการที่เราจะเอาเงินไปวางไว้อันนั้นหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ หลายๆคนชอบที่จะลงทุนในธุรกิจอสังหาในแบบว่าคอนโดมิเนียม
ครับ อืม
ในปัจจุบันหลายๆคนมองว่าถ้าจะซื้อคอนโดมิเนียมสักแห่งนี่คือจะต้องติดรถไฟฟ้าหรือว่าการสาธารณขนส่งที่ดีนี่อาจารย์มองว่าเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
จำเป็นครับเพราะว่าเดินทางลำบาก
ค่ะ
นะผมก็สำรวจดูว่าถ้าเกิดใกล้รถไฟฟ้าระยะ500เมตรเนี่ยค่าเช่าอาจจะตารางเมตรละ500ถ้าเลย500เมตรไปจะเหลือสัก300กว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเลย1,000 เมตรไปเนี่ยจะเหลือประมาณสัก200กว่าบาทเท่านั้นเองอันนี้แสดงว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้านี่มีผล
อืม ค่ะ
มูลค่าก็เพิ่มขึ้นเร็วอย่างที่ดินเนี่ยนะครับอย่างแถวท้องฟ้าจำลองเนี่ยกับกล้วยน้ำไทยเนี่ยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับพ.ศ. 2537เกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยราคาพอๆกันประมาณสัก
ค่ะ
200,000 บาทต่อตารางวาเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าบริเวณแถวกล้วยน้ำไทยไม่มีเนี่ยครับก็ประมาณ
ค่ะ
300,000 แต่บริเวณแถวท้องฟ้าจำลองนี่ไปแล้ว 750,000 800,000
เพราะว่าน่าจะเป็นผลที่ว่าอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเอกมัยอะไรช่วงนี้ด้วย
รถไฟฟ้านี่เอง ใช่ครับดังนั้นเนี่ยการที่มีอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยก็เลยเป็นข้อดีที่ทำให้หลายๆคนชอบจะไปลงทุนซื้อนะคนเช่าก็เช่าได้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะอย่างได้อ่านข้อมูลของทางเอกสารของทาง
ครับ
องค์กรของอาจารย์แล้วก็มีพูดถึงในเรื่องของ ที่ว่าการดูเรื่องพื้นที่ที่บางส่วนที่เคยมีปัญหาน้ำท่วมอันนี้
โอ้ครับ
จะต้องระวังอะไรยังไงเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
คือบางคนก็กลัวมากเลยนะครับบางทีกลัวถึงขนาดไปซื้อบ้านที่เขาใหญ่บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วไม่ต้องกลัวมากเพราะว่ามันเกิดนานๆทีเนี่ยปี26น้ำท่วม27ก็น้ำไม่ท่วมนะ38น้ำท่วม39ก็ไม่ท่วมอาจจะเกิดนานๆทีแต่ต้องป้องกัน
ค่ะ
แต่ว่าระบบป้องกันเราดีอย่างไรก็ยังไม่ทราบเนี่ยครับแต่ว่าเท่าที่สำรวจดูเนี่ยถ้าเป็นบ้านของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยครับหลังจากน้ำท่วม ที่เมืองเอกหรือว่าที่นวนครเนี่ยคนก็กลับเข้าไปอยู่ นะครับไม่มีผลกระทบเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านราคาแพงมากๆเนี่ยเจ้าของนี่ก็ไม่กลับไปอยู่แล้วทิ้งไว้เป็นบ้านทูโทนมีรอยน้ำเลยเนี่ยนะครับยังมีอยู่บ้านหลังละเป็น10
อืม
ล้านก็ทิ้งไปเพราะมีเงินเยอะนะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ้านชาวบ้านทั่วไปนั้นเนี่ยอย่างบางทีหมู่บ้านไวท์เฮาส์น้ำท่วมถึงหลังคาเมื่อก่อนขายราคา
ค่ะ
300,000 เดี๋ยวนี้ยังเป็นราคาไร่ละ ห้องละเป็นล้านแล้วนะครับแสดงว่าน้ำท่วมเนี่ยอาจจะไม่มีผลต่อราคาทรัพย์สินโดยตรงอาจจะเฉพาะหน้าเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืมค่ะย้อนกลับมาถามอาจารย์ด้วยว่าในฐานะที่รู้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆแล้วก็การวิจัยในเรื่องของการประเมินค่าอสังหาต่างๆและอาจารย์ก็ยังเป็นหนึ่งใน
ครับ
จำนวนคนที่ไปสมัครลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยอาจารย์มองว่าแนวทางของอาจารย์นี่คาดว่าถ้าสมมติว่าสามารถได้เป็นผู้ว่าจริงๆนี่มองว่าอยากจะมีส่วนแก้ไขตรงโซนไหนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อครับผม ครับ จริงๆแล้วคงไม่กล้าคิดอย่างนั้นนะที่ไปสมัครนี่ก็
ค่ะ
ไปแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเราควรจะพัฒนาเมืองไปทางด้านไหนถึงจะเหมาะสมเนี่ยนะครับแต่ผมก็ใช้เงินไปประมาณสัก150,000
ค่ะ
บาทเนี่ยป้ายสักอันก็ไม่มีเนี่ยครับแต่เน้นว่าจะให้ความเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีเมืองจักรยานจะทำไงให้ใจกลางเมืองเนี่ยเน้นขี่รถจักรยานไม่ต้องมีไบค์เลนหรอกครับทั้งหมดเนี่ยส่งเสริมให้คนมาขี่จักรยานกันแล้วมีคนคอยดูแลความปลอดภัยเนี่ยครับเฉพาะในตัวเมืองนะฮะจะขี่จากบางกะปิเข้ามาในกรุงเทพอย่างนี้ไม่ได้นะเฉพาะในตัวเมืองก็จะส่งเสริมให้ลดอากาศมลพิษหรือว่าเอามอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ที่เป็นไฟฟ้ามาใช้เหมือนอย่างในเมืองจีนในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็จะลดมลพิษได้มากมายแล้วก็รวมทั้งการที่ว่าอย่างในใจกลางเมืองเดี๋ยวเราไม่ให้สร้างสูงนะสร้างสูงนิดเดียวแต่ถ้าเกิดเราสามารถให้เขาสร้างได้เยอะๆเราเก็บภาษีส่วนที่สร้างได้สูงๆเนี่ยมาทำรถไฟฟ้าอะไรต่างๆในใจกลางเมืองเนี่ยครับมันจำเป็นเพราะว่าบ้านเรามีรถไฟฟ้าอยู่ตอนนี้
ค่ะ
3-4 สายที่เซี่ยงไฮ้มีรถไฟฟ้าพอๆกับเราเลยครับ10
ค่ะ
กว่าปี20 ปีแล้วตอนนี้มีแล้วถึง15 สาย
อืม
เราจำต้องพัฒนามากๆเพื่อให้เมืองเราเจริญแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ
อืมค่ะอ่ะแล้วพอพูดถึงในส่วนของธุรกิจของศูนย์ข้อมูลวิจัยและอาจารย์ก็ยังมีต่อยอดมาถึงโรงเรียนที่สอนในเรื่องของการประเมินค่านี้ด้วย
ครับ อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือโรงเรียนเนี่ยเราถือว่าเป็น education arm เราทำข้อมูลขายและในขณะเดียวกันทำสำรวจวิจัยให้กับผู้ประกอบการหรือสถาบันการเงินต่างๆก็เลยมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์โดยตรงก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาสอนแล้วก็ผนวกกับทางสถาบันระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องก็เลยมาสอนร่วมกันเนี่ยนะครับก็เลยจะเป็นสถาบันนานาชาติที่จัดอบรมเราไปถึงเนปาล
ค่ะ โอ้โห
นะไปสอนถึงภูฏานบ้างหรือว่าเขมรลาวเวียดนามก็ไปหมดเนี่ยครับหรือบางทีก็มาอบรมกันที่เมืองไทยเราครับ
ค่ะถามอาจารย์ด้วยว่าอะไรคือหัวใจหลักสำคัญในการบริหารของศูนย์ข้อมูลวิจัยแล้วก็การประเมินค่าอสังหาของอาจารย์คะ
ครับหลักสำคัญก็คือว่าต้องให้เพื่อนร่วมงานเขาก็บริหารกันเองเป็นหลักจริงๆแล้วผมเป็นประธานกรรมการบริหารนี่
ค่ะ
ก็คงอาจจะเป็นเซลแมน <laughs> ก็คือว่าไปติดต่อเจอลูกค้าก็เห็นว่าเราตั้งใจทำงานจริงนะเขาก็มาใช้บริการเรานะแต่คนที่ทำงานจริงๆเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมงานของเราเองเราก็ต้องให้โอกาสเขาเติบโตแล้วก็ทำงานเองได้แต่ถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญบางทีก็ต้องปรึกษาหารือกันไปประเมินสนามบินไปประเมินศูนย์การค้าใหญ่ๆไปทำอะไรต่างๆอาจจะต้องทุกฝ่ายร่วมมือกันแต่ถ้าเกิดเป็นงานชิ้นเล็กๆเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำแล้วก็เป็นการกระจายอำนาจกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วหัวใจหลักสำคัญในการที่จะบอกหลายๆคนหรือว่าในหลายๆธุรกิจเล็กๆที่กำลังเริ่มต้นว่าเขาควรที่จะเริ่มธุรกิจยังไงหรือว่ามีหัวใจสำคัญในการบริหารองค์กรของเขายังไงบ้างอะคะ
ครับ เราก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในงานนั้นก่อนนะครับอย่างเช่นผมทำเป็นบริษัทสำรวจวิจัยด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นจากว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะเริ่มต้นมาก็มีคอมพิวเตอร์อยู่ตัวเดียวมีเพื่อนร่วมงานอยู่5-6
ค่ะ ค่ะ
คนอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับก็คิดจากอย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆโดยที่อาศัยว่าเราก็
ค่ะ
เอาใส่ความสำคัญของคนเนี่ยครับถ้าเกิดเราเป็นโรงงานเนี่ยปัจจัยการผลิตหลักอาจจะเป็นเครื่องจักรถ้าเราเป็นบริษัทพัฒนาที่ดินปัจจัยการผลิตหลักอาจจะเป็นที่ดินอาคารถ้าเราเป็นสถาบันการเงินปัจจัยการผลิตหลักอาจจะเป็นเงินแต่เป็นบริษัทให้บริการอย่างนี้เนี่ยปัจจัยการผลิตก็คือคนเราก็เริ่มดูแลคนให้ดีๆปีปีนึงก็มีจัดฝึกอบรมมีการพาไปเที่ยวมีสวัสดิการที่มากกว่ามาตรฐานแรงงานทั่วไปเขาจะได้รู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสบายใจนะครับ
ค่ะ ค่ะพออาจารย์พูดแบบนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงว่าหัวใจหลักสำคัญก็คือการบริหารพัฒนาทรัพยากรบุคคล
ครับ
ค่ะและถามอาจารย์ด้วยว่าส่วนตัวแล้วในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของตัวเองนี่เป็นคนแบบไหนและมีส่วนนำมาใช้ในการปรับหรือว่าพัฒนาองค์กรยังไงด้วยบ้างไหมคะ
โอ้ผมก็ ทำงานไปเรื่อยๆทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ไปพักผ่อนอะไรต่างๆก็นานๆทีอาจจะพาลูกครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรต่างประเทศบ้างครั้งคราวนานๆครั้งเนี่ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นการทำงานเป็นสำคัญว่างๆก็ไปดูที่ดินอะไรต่างๆบ้างจะได้อัปเดตสถานการณ์ให้มันสอดคล้องความเป็นจริงนะครับ
อืมอันนี้นี่คือแบบว่าบางคนบอกว่าถ้าอยู่ในองค์กรอาจจะต้องแบบว่าดู strict ดูเข้มงวดนิดนึงหรือว่าอาจจะใช้ความแบบเป็นกันเองกับคนภายในองค์กรอาจารย์มองว่า
อืมครับ ครับ
จะต้องเป็นแบบไหนยังไงบ้างอะคะ
แล้วก็สนุกสนานกันไปเรื่อยเนี่ยครับเน้นให้จากผลงานอาจจะไม่ได้เป็นเน้นในเรื่องรูปแบบอะไรต่างๆมากนักเนี่ยนะครับแล้วทุกคนผมเจอเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่วันแรกผมก็ยกมือหวัดดีไว้ก่อนนะเพราะถือว่าเป็นธรรมเนียมไทยๆนะช่วยกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยที่นับถือกันตามอาวุโส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นับถือกัน ในฐานะเพื่อนร่วมงานร่วมกันไม่ใช่ว่าตาม วัยตามคุณวุฒิหรือว่าตามฐานะตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะงั้นท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงหลายๆคนแล้วก็มีหลายๆธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ในแวดวงธุรกิจอสังหาอาจารย์มองว่าส่วนไหนคืออะไรคือเรื่องสำคัญในการที่จะทำธุรกิจในด้านนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เรื่องสำคัญไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรมันก็ต้องมีความตรงไปตรงมาจะไปโกงไปโกงมาไม่ได้เนี่ยครับเป็นการสร้างแบรนด์สร้างความน่าเชื่อถือถ้าคนเชื่อถือก็กลับมาใช้บริการซ้ำอยู่เรื่อยๆมาซื้อบ้านจัดสรรเราซ้ำมาใช้บริการบำเรอวิจัยอสังหาริมทรัพย์ของเราซ้ำอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นบริษัทพัฒนาที่ดินก็อาจจะมาซื้อบ้านซ้ำถ้าเป็นบริษัทนายหน้าเขาก็อาจจะมาใช้บริการให้เป็นนายหน้าซ้ำอย่างนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีความโปร่งใสรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นต่อผู้ถือหุ้นของเราเองหรือต่อเพื่อนร่วมงานนะหรือต่อลูกค้าของเราหรือต่อสังคมโดยรอบเนี่ยไปก่อความเดือดร้อนเนี่ยเขาเนี่ยก็ทำให้เราเสียภาพพจน์นะถ้าเราทำได้ดีอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะห้องรับแขก CEO ของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณดร.โสภณพรโชคชัยด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบพระคุณครับ